ลิงอยู่ พี่น้องเบิ่งเนี่ย ตอนซ่อนบ่โว้ย กินหน่วยเดียวก็บ่เบิดนี่ เครือมันก็งามงาม เห็นบ่ โอ้ยมันนี่ข้างไงครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ย ปอดโอ้มันโหดมัน มาเบิ่งมืออือมาส้มมืออือน้ำกันเด้อ มาเบิ่งมืออือมาส้มมืออือน้ำกันเด้อ มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งซอยกัน ออนซ่อนมืออือ อือหยังมันหน่วยใหญ่กระดอกกระเดียแท้ มาเบิ่งน้ำกันเด้อพุ่นน่ะ มืออือใหญ่เอ้ย ไปว่าแต่เห็นมือนี่ล่ะมืออือใหญ่ โอ้ หนึ่งแล้วก็ทางกินตัวนี้ ติดติดโถมึงเนี่ยพุ่นน่ะ ปาด คัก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  เครือมันก็งามงาม เห็นบ่ โอ้ยมันนี่ข้างไงครับพี่น้องเอ้ยบางเนี่ย ปอดโอ้มันโหดมาเหลือแถวบ้าน ให้ได้ชมกันมึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย ปฏิโทปฏิโท คัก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  โอ้ย เออไม่ได้เป็นหรอครับ วิวก็งามพร้อมได้พี่น้องคนเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่คน อายผู้ก็ขึ้น วิวงามอีหลีปืนพันได้เก็บ เอ้ยตอนซ่อนครับพี่น้องมีแต่ป่าอือเบิดได้พุ่นอ่ะ สุดหูลูกหูลูกตาเลยพุ่น เอา มีแต่หน่วยตอนใหญ่ๆบัน มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งซอยกัน ออนซ่อนมืออือ อือหยังมันหน่วยใหญ่กระดอกกระเดียแท้ เอิ้นแม่ห้ามเอิ้นแม่ เอาเอิ้นเอา ลิงอยู่ พี่น้องเบิ่งเนี่ย ตอนซ่อนบ่โว้ย กินหน่วยเดียวก็บ่เบิดนี่ มาเบิ่งน้ำกันเด้อพุ่นน่ะ มืออื้อใหญ่เอ้ย ไปว่าแต่เห็นมือนี่ล่ะมืออื้อใหญ่ โอ้เหลือแถวบ้าน ให้ได้ชมกันมึงเนี่ยพี่น้องมึงเนี่ย ปฏิโทปฏิโท คัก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  เอิ้นแม่ฮัมเอิ้นแม่ เอิ้นเอาเอิ้นเอา เนี่ยพุ่นน่ะ ปาดที่โทอันซ่อนคักอันซ่อนเนี่ย น้องแนมอื้อเพิ่นหลายหลายพุ่นน่ะเข้าไปในก็บ่ได้เพิ่นบอก เนี่ยพุ่นน่ะ ปาดที่โทอันซ่อนคักอันซ่อนเนี่ย น้องแนมอื้อเพิ่นหลายหลายพุ่นน่ะเข้าไปในก็บ่ได้เพิ่นบอก เครือมันก็งามงาม เห็นบ่ โอ้ยมันนี่ข้างไงครับพี่น้องเอ้ยบางเนี่ย ปอดโอ้มันโขดมัน ใกล้ละละซ้ำ ปอดมานี่ปะเนี่ย หลายหลายพี่น้องเอ้ย วิวก็งามพร้อมได้พี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พุ่น อายผู้ก็ขึ้น วิวงามอีหลีเหลือแถวบัน ให้ได้ชมกันมั้งเนี่ยพี่น้องมั้งเนี่ย ปฏิโทปฏิโท คัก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  อื้อเพิ่นพันได้เก็บ เอ้ยตอนซ่อนครับพี่น้อง งามคักงามแน่ อุ้ยพี่น้องเคยเห็นบักอื้อใหญ่บ่ งามคักงามแน่ อุ้ยพี่น้องเคยเห็นบักอื้อใหญ่บ่ โอ้ย เปิดไม่ได้เป็นละครับโอ้ย เปิดไม่ได้เป็นละครับเนี่ยเฮ้ย อันซ่อนบ่พี่น้องอันซ่อนบ่ นี่ตัวหน่วยใหญ่บางแน่เฮ้ย นั่นหนึ่งหนึ่ง ตอนซ่อน หนึ่งแล้วก็ทางกินตัวนี้ ติดติดที่โถบางแน่คุณน่ะ ปาด คัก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 อื้อเพิ่นได้เก็บ เอ้ยตอนซ่อนครับพี่น้อง หนึ่งแล้วก็ทางกินตัวนี้ ติดติดที่โถบางแน่คุณน่ะ ปาด คัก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  วิวก็งามพร้อมได้พี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พุ่น อายผู้ก็ขึ้น วิวงามอีหลี มาเด้อพี่น้องก็เบิ่งซอยกัน ออนซ่อนมืออื้อ อื้อหยังมันหน่วยใหญ่กระดอกกระเดียแท้ เนี่ยเฮ้ย ออนซ่อนบ่พี่น้องออนซ่อนบ่ นี่ตัวหน่วยใหญ่บางแน่เฮ้ย นั่นหนึ่งหนึ่ง เนี่ยพุ่นน่ะ ปาดที่โทออนซ่อนคักออนซ่อนเนี่ย น้องแนมอื้อเพิ่นหลายหลายพุ่นน่ะเข้าไปในก็บ่ได้เพิ่นบอกอื้อเพิ่นพันได้เก็บ เอ้ยตอนซ่อนครับพี่น้อง เครือมันก็งามงาม เห็นบ่ โอ้ยมันนี่ข้างไงครับพี่น้องเอ้ยพวกเนี้ย ปอดโอ้มันโหดมัน เนี่ยพุ่นน่ะ ปาดที่โทอันซ่อนคักอันซ่อนเนี่ย น้องแนมอือเพิ่นหลายหลายพุ่นน่ะเข้าไปในก็บ่ได้เพิ่นบอก หนึ่งแล้วทางกินตัวนี้ ติดติดที่โทพวกเนี้ยพุ่นน่ะ ปาด คัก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  เนี่ยพุ่นน่ะ ปาดที่โทอันซ่อนคักอันซ่อนเนี่ย น้องแนมอือเพิ่นหลายหลายพุ่นน่ะเข้าไปในก็บ่ได้เพิ่นบอก หนึ่งแล้วทางกินตัวนี้ ติดติดที่โทพวกเนี้ยพุ่นน่ะ ปาด คัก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 เอ้ย ใกล้ละละซ้ำ ปอดมานี่ปะเนี่ย หลายหลายพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมืออือมาชมมืออือน้ำกันเด้อวันนี้มีแต่ปลามืออือเบิดได้พุ่นน่ะ สุดหูลูกหูลูกตาเลยพุ่น เออ มีแต่หน่วยตอนใหญ่ๆบัด ตอนซ่อน ใกล้ละละซ้ำ ปอดมานี่ปะเนี่ย หลายหลายพี่น้องเอ้ยลิงอยู่ พี่น้องเบิ่งเนี่ย ตอนซ่อนบ่โว้ย กินหน่วยเดียวก็บ่เบิดนี่ วิวก็งามพร้อมได้พี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พุ่น อายผู้ก็ขึ้น วิวงามอีหลี มาเบิ่งมืออือมาชมมืออือน้ำกันเด้อวันนี้ เนี่ยพุ่นน่ะ ปาดที่โทอันซ่อนคักอันซ่อนเนี่ย น้องแนมอือเพิ่นหลายหลายพุ่นน่ะเข้าไปในก็บ่ได้เพิ่นบอกโอ้ย เอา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 เพิ่นไม่ได้เป็นละครับ เนี่ยพุ่นน่ะ ปาดที่โทอันซ่อนคักอันซ่อนเนี่ย น้องแนมอือเพิ่นหลายหลายพุ่นน่ะเข้าไปในก็บ่ได้เพิ่นบอกอือเพิ่นเพิ่นได้เก็บ เอ้ยตอนซ่อนครับพี่น้อง วิวก็งามพร้อมได้พี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่พุ่น อายผู้ก็ขึ้น วิวงามอีหลี เครือมันก็งามงาม เห็นบ่ โอ้ยมันนี่ยังไงครับพี่น้องเอ้ยบางเนี่ย ปอดโอ้มันโขดมาเหลือแถวบ้าน ให้ได้ชมกันมั้งเนี่ยพี่น้องมั้งเนี่ย ปฏิโทปฏิโท คัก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  เครือมันก็งามงาม เห็นบ่ โอ้ยมันนี่ยังไงครับพี่น้องเอ้ยบางเนี่ย ปอดโอ้มันโขดมาเพื่อนท่านได้เก็บ เอ้ยตอนซ่อนครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องก็เบิ่งซอยกัน ออนซ่อนมืออื้อ อื้อหยังมันหน่วยใหญ่กระดอกกระเดียแท้